ด่าน เจ็ดร้อย ระดับความยากในการเอาชีวิตรอด ระดับ ซี อี ไม่ปลอดภัย ไม่มั่นคง สภาพแวดล้อมอันตรายปานกลาง ด่าน เจ็ดร้อย คือด่านที่ เจ็ดร้อยหนึ่ง ของ The Backroom มันปรากฏให้เห็นถึงกระจุกรูปร่างของเฟรกทัลที่แพร่ออกอย่างไม่มีที่สิ้นสุดของเกาะเล็กๆ คำอธิบาย ด่าน เจ็ดร้อย ตามที่ระบุไว้ข้างต้น สันนิษฐานว่าเป็นกระจุกรูปร่างเฟรกทัลที่แพร่ออกไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุดของเกาะเล็กๆ คล้ายกับเซ็ตม็องแดลโบล เกาะเหล่านี้ประกอบขึ้นจากสิ่งที่ดูเหมือนจะไร้รอยต่อ โลหะขัดเงาในสีเจ็ตแบล็ก รอบเกาะเหล่านี้เป็นทะเลน้ำเค็มที่สลับไปมาระหว่างเฉดสีม่วงต่างๆ และท้องฟ้าที่มีเมฆสีขาวสะอาด เกาะเหล่านี้มีอุณหภูมิที่ร้อนและแห้งแล้งมาก ดังนั้นแนะนำให้ดื่มน้ำแอลมอนด์อย่างสม่ำเสมอ ด่านนี้ยังก่อให้เกิดการรบกวนทางจิตใจอย่างหนัก โดยมีรายงานเพิ่มเติมเกี่ยวกับอาการประสาทหลอน คลื่นไส้ อาเจียน และวิงเวียนศีรษะ ขอแนะนำว่าผู้ที่เข้าสู่ด่านนี้ห้ามอยู่เกินหนึ่งชั่วโมง เนื่องจากความร้อนของด่านจะนำไปสู่โรคลมแดดที่ร้ายแรงถึงตาย การดื่มน้ำทะเลจากด่านนี้เป็นความคิดที่ไม่ฉลาด เนื่องจากมีปริมาณเกลือและอุณหภูมิที่สูงของน้ำ แต่ละเกาะมีขั้นตอนที่นำไปสู่การทำซ้ำรูปแบบเฟรกทัล แต่ในขณะที่คุณเดินลงไปในขั้นตอนเหล่านี้ ขนาดของร่างกายจะขึ้นหรือลงให้พอดีกับขนาดของเกาะนั้นๆด้วย ด้วยพฤติกรรมเหล่านี้ จากมุมมองของนักเดินทาง ขนาดของเกาะแต่ละเกาะจะเท่ากันกับเกาะสุดท้าย สันนิษฐานว่าปรากฏการณ์นี้สามารถแผ่ขยายออกไปได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด โดยคงไว้ซึ่งรูปแบบเรขาคณิตของเฟรกทัล ไม่ค่อยมีใครรู้จักเกี่ยวกับด่านนี้มากนัก การเดินทางไปยังด่านนี้มีไม่บ่อยนัก เนื่องจากไม่มีการทำบันทึกถึงวิธีการเข้า การมีอยู่ของด่านนี้ได้รับการยืนยันเมื่อ คณะสำรวจ เอ็ม อี จี และทีมงานทั้งสามได้ติดต่อ เอ็ม อี จี คำสั่งถูกส่งหลังจากที่พวกเขาได้โนคลิปเข้าสู่ด่าน เจ็ดร้อย ผ่านทุกสิ่งสมมาตร อันนี้เป็นชื่อด่านจริงๆนะ พวกเขาไม่สามารถมีชีวิตรอดกลับมาได้ แต่ในขณะที่พวกเขาอยู่ที่นั่น พวกเขาได้รวบรวมข้อมูลและส่งข้อมูลอันมีค่าในด่านนี้กลับมา เราขอแสดงความเคารพต่อการเสียสละของพวกเขาสำหรับเอกสารสำคัญ อาณานิคม ไม่มีอาณานิคมในด่านนี้ เนื่องจากการตั้งถิ่นฐานได้รับการพิจารณาแล้วว่าไม่สามารถทำได้เนื่องจากความอันตรายของสภาพแวดล้อม ทางเข้าและทางออก ทางเข้า ยังไม่พบถึงวิธีการเข้าที่แน่นอน มีรายงานว่ามีวิธีเข้าผ่านทางทุกสิ่งสมมาตร แต่ยังไม่รับการยืนยัน ทางออก ณ ตอนนี้ด่านนี้ยังไม่มีทางออกที่แน่ชัด หมายเหตุจาก
มันต้องมีทางออกอยู่แน่ๆ คนเขียนต้องโดนมันหลอกแน่ <laughs> คุณแค่ต้องดื่มน้ำ มันอาจจะเป็นแค่หยดเล็กๆน้อยๆบนลิ้นของคุณ แต่ความร้อนจะบังคับให้คุณสลบไป และคุณจะตื่นขึ้นมาในด่านลบแบบสุ่ม ฉันตื่นขึ้นมาในด่านที่ไม่มีเอกสาร ดังนั้นฉันคิดว่าคุณตื่นในทุกที่ตั้งแต่ด่าน เจ็ดร้อย ถึงด่าน เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า แต่นั่นเป็นแค่ทฤษฎี ด่านนี้อาจเป็นอันตรายได้ ดังนั้นควรระมัดระวังและอย่าลืมดื่มน้ำแอลมอนด์ปริมาณมากหลังจากนั้น โชคดีนะนักเดินทาง จากเพื่อนที่ยังมีชีวิตอยู่ของคุณ ใน The Backroom
เออ โอเค จบแล้ว ขอบคุณมากที่ดูจนจบนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบก็สามารถกดติดตาม กดไลค์ กดอะไรก็ได้ที่กดได้นะฮะ ก็ อ่า ช่วงนี้ผมก็ลงคลิปช้าหน่อย ก็ขอโทษด้วยนะฮะ แล้วก็ อ่า อาจจะไม่ได้ตอบเมนต์ ก็ไม่มีเวลาขนาดนั้น ก็อ่านทุกคอมเมนต์นะฮะ ก็ขอบคุณที่เข้ามาดูกัน แล้วก็ถ้ามีอะไรที่ผิดพลาดก็สามารถบอกมาได้นะฮะ เพราะว่าผมก็มือใหม่ด้วย ใช่ อ่า แล้วก็ช่วงนี้ที่ลงคลิปช้าก็คือ อ่า เหตุผลแรกๆเลยก็คือ อ่า ได้คอมมาใหม่ ก็เลย อ่า ต้องมีการย้ายข้อมูลอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ อ่า ผมไม่ค่อยมีเวลาด้วย เพราะช่วงนี้ก็เริ่มเรียนแล้ว ดังนั้นก็อาจจะไม่มีเวลาแปล Backroom ก็อาจจะต้องไปเอาพวกที่เขาแปลมาแล้วมาค่อยทำคลิปนะ ก็อาจจะทำคลิปได้เร็วขึ้นถ้าเป็นแบบนั้น ก็ยังไงก็ตามก็ขอบคุณที่ดูจนจบครับ ขอบคุณมากครับทุกคน จุ๊บๆ